เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งอีกจ้ะ อืม กรอบสนั่นเมือง แซ่บแซ่บ พรุ่งนี้ค่อยลดนะคะ พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด ทอดกล้วยแขกกินจ้า โดยที่ใช้แป้งสำเร็จจ้าพี่น้อง ยายติ๋มก็สิใช้มัน อันนี้มันเป็นมันเหลืองมันไข่ของอังกฤษเด้อจ้า กล้วยเขียวก็มีกล้วยเหลืองก็มีจ้าพี่น้อง นี่จ้า แป้งสำเร็จรูปของเฮา เฮาก็สิใช้อันนี้จ้า ง่ายดี แล้วก็อันนี้ก็กากบักพร้าวจ้าพี่น้อง ของสำเร็จ อันนี้ก็กะทิจ้า ยายติ๋มสิใส่กะทิกระป๋องจ้าพี่น้อง แล้วก็มีน้ำเย็นนำจ้าพี่น้อง น้ำเย็นจัดจ้าเนี่ย ออกมาจากตู้เย็น เย็นจัดๆ ปะ เฮาก็ไปลงมือทำกันเลยจ้า เลิกงานมาค่ำก็เฮ็ดกินค่ำพี่น้อง ยายติ๋มก็สิปาดเอา เป็นชิ้นจั่งซี้จ้าพี่น้อง เฮาก็บ่ปาดเอาชิ้นใหญ่ปานใดจ้า เอาพอดี ชิ้นพอดีจ้า ส่ำนี้จ้ะ ไผมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็จัดไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง กล้วยยายติ๋มสิเอาสองหน่วยจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็กินบ่เบิดดอกจ้า เทิงมันเทิงกล้วย กล้วยนี่เฮาใส่กล้วยน้ำว้าจ้า โอ้ ขอโทษจ้า <laughs> กล้วยน้ำว้าว่าซั่น กล้วยหอม ว่าแต่เว้าก็เว้าผิดโลดเนาะพี่น้องเนาะ เออ จักแม่นหยังดอก กล้วยนี่ยายติ๋มสิตัดครึ่งจ้ะ ครึ่งจั่งซี้ ครึ่งแล้วก็ครึ่งอีก เนี่ย ประมาณนี้ สองลูก ลูกหนึ่งออกเขียวๆ ลูกหนึ่งก็สีเหลืองจ้านี่ ซื้อมาก็ตั้งแต่เขียวๆจนเหลือง อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้เฮ็ดเนาะ ว่าสิเฮ็ดมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ด <laughs> เลิกงานมาก็เมื่อย ก็บ่อยากละพี่น้องเอ้ย ทั้งมันมืดนำล่ะ ยามถ่ายคลิปมืดๆมันย้านภาพมันบ่งามจ้าพี่น้อง ภาพจะไม่สวยออกมาจะไม่สวยมันมืด ก็เลยไม่อยากถ่ายจ้ะ แต่วันนี้อดไม่ได้ก็เลยถ่าย <laughs> เดี๋ยวกล้วยมันจะเหลืองอีกค่ะ อืม อันเขียวกับอันเหลืองเดี๋ยวสิแยกไว้ อันใดมันจะแซ่บกว่ากัน อันนี้เขียวอันนี้เหลือง เราก็มาผสมแป้งกันเลยจ้า ยายติ๋มสิใส่กะทิจักบ่หลายดอกพี่น้อง บ่ถึงครึ่งป๋องจ้า เดี๋ยวคงสิเหลือละพี่น้องเอ้ย เหลือแล้วไปทำอะไรกินเนาะกะทินี่เนาะ ใส่น้ำลงไปก็เน้อ จักหน่อย แล้วเราจังสิใส่แป้งพี่น้องเอ้ย กวนกะทิ กวนกะทิ คนกะทิให้มันแตกก่อน เพราะว่ากะทิมันหนาว <laughs> กะทิหนาวก็เลยเป็นก้อนนะจ๊ะ อยากกินยามใดก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พรุ่งนี้ค่อยงด ค่อยอด พรุ่งนี้ค่อยลด <laughs> นี่จ้ะ ยายติ๋มสิใส่ซ้ำนี่กะทิ มีน้ำหน่อยนึง แล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยนะจ๊ะ แป้งถุงนี้ยายติ๋มจะใส่หมดเลยจ้า สองร้อยห้าสิบกรัม ก็สิเหลือละพี่น้องเอ้ย เหลือก็สิเอาไปทอดหยังบัดนี้ ทอดไก่มันสิแซ่บบ่ฮึโอ้หลายเติบได้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ควันกุ๊บเลย <laughs> โอ้แป้งเขาเบามากเลยพี่น้องจ๋าแป้งเขาเบามากเลย เดี๋ยวยายติ๋มจะใส่น้ำเย็นจัดอยู่เมืองไทยนี่เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮาก็ซื้อเอาเลยอีกนิดนึง ถ้าเฮามักแป้งเกาะกล้วยหนาๆ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดเหลวจ้ะ ถ้าเฮาบ่มักแป้งเกาะกล้วยหนา เฮาก็เฮ็ดเหลวๆจักหน่อย นี่ยายติ๋มเสียประมาณนี้จ้า เขาผสมแป้งมาแล้วมันบ่รู้ว่ามันจะหวานหรือมันบ่หวานเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มจังสิซิม ถ้าบ่พอจั่งใดเดี๋ยวยายติ๋มจังสิเติมเกลือเติมน้ำตาลจ้า แตะดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง อืม พอดีเลยพี่น้องจ๋า แป้งตาเหรียญทองคู่ แป้งสำเร็จ พอดีเลย เดี๋ยวยายติ๋มก็สิใส่กาบมะพร้าวจ้า เป็นอะไรหอมบ่ อืม กาบมะพร้าวก็หอมหอมใส่ทั้งกะทิทั้งกากมะพร้าว แล้วยายติ๋มก็จะใส่งาด้วยจ้า งาขาวงาดำ อันนี้คั่วมาแล้วนะคะ เอากะสิมาทอดกล้วยก่อนจ้าพี่น้อง กลับด้าน ติดกันเลย แม่ย่ามาพี่น้องเอ้ย แม่ย่ามาเอาเลโก้ ก็เลยขันขาดตอน <laughs> เอาเลโก้ไปให้หลาน เลโก้ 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 ตัวนี้เป็นกล้วยดิบสุกเด้อจ้ะพี่น้อง กล้วยเหลือง มันกะสิสุกกว่าเมื่อกี้นี่จ้ะสุกแล้วจ้า ทอดมันเรา ทอดสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า อันนี้มันจ้ะพี่น้อง มันอะไรมันแก้ว บ้านยายติ๋มเรียกมันแก้ว แต่เป็นมันเทศนะคะ มันเทศสีส้ม นี่จ้ะ สี่ชิ้นนี่เป็นมันเทศ อันนี้เป็นกล้วยดิบ ตัวนี้เป็นกล้วยสุกจ้ากล้วยเหลืองตัวนี้ เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้า เอาตัวมันเย็นแล้วนี่จ้ะ อืมแซ่บใส่ได้อยู่พี่น้อง โอเค ผ่านจ้ะเฮาบ่มีกล้วยน้ำว้าเฮาก็ใส่กล้วยหอมเอาพี่น้อง กล้วยก็แก้ขัดได้อยู่จ้า ดีกว่าไม่มีกินนะคะเดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งอีกจ้ะอืมกรอบสนั่นเมือง แซ่บแซ่บพรุ่งนี้ค่อยลดนะคะ อ้วนไม่กลัวกลัวอดค่ะ